ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพล ดีบุญมี ณ ชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับเพื่อสังคมไทยในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะมาดูในเรื่องของสภาพของเงินเฟ้อหรือว่าความหมายของเงินเฟ้อครับคุณผู้ฟังซึ่งหลายๆคนเองเนี่ยช่วงที่ผ่านมานะครับอาจจะติดตามในเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองรวมไปถึงเศรษฐกิจต่างๆทั่วโลกนะครับที่ได้พูดถึงเงินเฟ้อกันเยอะจังเลยจนทำให้ราคาทองนะฮะหรือว่าราคาน้ำมันต่างๆเองเนี่ยมีความผันผวนไปทั่วโลกซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเช่นเดียวกันในเรื่องของค่าครองชีพต้นทุนและรวมไปถึงนะครับค่าวัตถุดิบอื่นๆเนี่ยที่อาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวก็ได้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับเกี่ยวกับในข้อมูลส่วนตรงนี้กันกับรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับน้องเอกพลและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่จะชวนคุยกันมาเนี่ยผมว่ามันสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเลยนะ
ครับผมอาจารย์
ในช่วงที่เราสาดน้ำกันอยู่ตรงเนี้ยสงกรานต์เนี่ย
ใช่ครับอาจารย์
เพราะคนเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะทำไมช่วงสงกรานต์คนเยอะๆเนี่ยทำไมดูของมันแพงในบางรายการเช่นน้ำ โอ้โหช่วงนี้คนใช้น้ำเยอะเอ๊ะทำไมน้ำมันแพง
ครับ นั่นสิครับ
ขายได้เป็นราคาเลยนะเพราะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของกลไกราคาซึ่งคำว่ากลไกราคาเนี่ยมันจึงเป็นคำสำคัญที่ทำให้เกิดคำว่าอัตราเงินเฟ้อหรือว่าคำว่าเงินเฟ้อ
ครับ ครับ
สอดคล้องพอดีเพราะคนจะเจอราคาข้าวของที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาครับ
ครับผมอาจารย์แต่พูดกลับไปในเรื่องของทำความเข้าใจก่อนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อครับอาจารย์เงินเฟ้อเนี่ยปกติคืออะไรครับอาจารย์
เราแปลเป็นภาษาไทยนะ
ครับ
มันแปลมาจากภาษาอังกฤษคำว่า inflation
ครับ
นะครับ inflation เนี่ยคำว่า inflate ภาษาอังกฤษคือการสูบลมเข้าไปทำให้มันพองขึ้น
ครับ
เพราะเวลาเราพูดถึงคำว่าเฟ้อเนี่ยเชื่อว่าน้องเอกพลเองและท่านผู้ฟังคงจะได้เคยได้ยินคำว่าท้องเฟ้อเนาะ
ครับ
ท้องเฟ้อเนี่ยมันหมายถึงว่าท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยคือลมในท้องมันเยอะ
อื
นะครับคือปกติเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้ท้องเราแน่นนะแต่เราไม่เคยเรียกว่าท้องเฟ้อนะ
ม ครับ
ถูกไหมครับแต่ว่าถามว่าเวลาเราเรียกว่าท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยคำว่าท้องเฟ้อเนี่ยลมมันเยอะไป
แล้ว อืม
อาหารเยอะไม่ใช่ปัญหาแต่ลมเยอะไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นฟองสบู่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเคยได้ยินคำว่า มีภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่หรือว่า bubble economy คือมันพองเลยแต่มันไม่มีของจริงอยู่ในนั้น
ครับ
และถ้าฟองสบู่หรือว่าลูกโป่งเนี่ยมันแตก มันจะเสียงดังโพละและมันจะทำให้เกิดความเสียหาย เพราะคำว่า
อืม
inflation หรือว่าคำเงินเฟ้อเนี่ยคือการสูบลมหรือหมายว่าสูบฉีดโลหิตเข้าไปในร่างกาย สูบฉีดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจนะครับ หรือมันสูบลมเข้าไปในสถานที่ที่ต้องการเติมลม ซึ่งถ้าปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยมันก็เรียกว่าเงินเฟ้อในอัตราที่เหมาะสมดูแลดี แต่ว่าถ้ามันเงินเฟ้อเยอะเกินไป เช่น ผมสูบลมในลูกโป่ง มากเกินไป เชื่อว่าคุณเอกพลจะเห็นชัดเจนว่าหัวลูกโป่งแตกเนาะ
ใช่ครับอาจารย์
สูบลมเข้าไปในยางมากเกินไป โอ้โห มันจะแข็งกระเดกเลย
ครับ
เวลาวิ่งมันก็จะแข็งแล้วบางทีมันทำให้ยางเสื่อมได้ง่าย เพราะฉะนั้น
อืม
คำว่าเงินเฟ้อก็คือการที่ราคาสินค้าปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันนี้เรียกว่าเงินเฟ้อ
ครับ
นะครับ โดยปกติที่วัดทางวิชาการคือ ถ้าราคาสินค้าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกิน2ไตรมาสหรือ6เดือน เราเรียกว่าเกิดภาวะเงินเฟ้อ แต่ถ้า
อืม
บางเดือนขึ้น บางเดือนลง คือไม่ต่อเนื่องกัน6เดือนเนี่ย อันนี้สถานการณ์ราคามันเปลี่ยนแปลงผันผวนไปตามสถานการณ์ แต่ถ้าราคาสินค้าติดลบหรือลดลงเรื่อยๆ เป็นเวลาติดต่อกัน6เดือนขึ้นไป เราเรียกว่าภาวะเงินฝืดที่เรียกว่า deflation
ครับ
deflate คือการเอาลมออก นั่นหมายว่ามันมีภาวะของการที่ มันไม่มีเงินหมุนเวียนมากประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นสองคำคู่กันเสมอ เงินเฟ้อราคาของแพงขึ้นเรื่อยๆ ต่อเนื่องกัน6เดือน เงินฝืดคือราคาของถูกลงเรื่อยๆ ติดต่อกันเป็นเวลา6เดือนครับ
อืมแต่พูดถึงในส่วนของช่วงที่ผ่านมาที่ราคาทองกระเถิบขึ้นไปจนถึง40,000กว่าบาทเลยครับอาจารย์ซึ่งมันก็ส่งผลเกี่ยวกับในเรื่องของ6เดือนที่อาจารย์พูดมาไหมครับในเรื่องของเกี่ยวกับเงินเฟ้อด้วยไหมครับอาจารย์
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาทองเนี่ย มันเป็นสินค้าที่เรียกว่าเป็นสินค้าโภคภัณฑ์เนาะเพราะมันเป็นโลหะนะครับเป็นสินค้าที่คนใช้ในการบริโภค
ครับ
นะครับซึ่งก็คือซื้อเอามาประดับสวยงามเนาะ
ครับ
นะครับซื้อมั่น นะฮะมั่นหมายซื้อสะสมเอาเป็นทรัพย์สินหรือซื้อไปใส่เพื่อความสวยงาม
ครับ
ไอ้การซื้อใส่เพื่อกินเพื่อใช้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคคือมันเป็นการทำให้เกิดความสุข แต่ทองคำก็เป็นสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่นอกจากจะซื้อเพื่อความสุขแต่ซื้อเพื่อเก็งกำไร ซื้อเพื่อขายแล้วเอากำไรเช่นซื้อถูกขายแพง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสังเกตนะครับว่าที่เราจะเห็นนะที่น้องเอกพลจะเห็นนะครับว่าวันนี้คนจะพูดอยู่2อย่างโอ้โหทองแพงน่าซื้อนะมันจะได้ขายแพงขึ้น
อืม ครับ
หรือไม่ก็คือโอ้โหเสียดายจังขายตอนถูกๆถ้ามีตอนนี้ขายหมดเลยเพราะมันได้กำไร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นราคาทองคำสูงขึ้นเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าราคาทองคำเกิดภาวะเงินเฟ้อ
ครับ
คือราคาทองมันสูงขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องอันนี้เรียกได้แต่ไม่ได้เป็นความหมายของคำว่าภาวะเงินเฟ้อหรืออัตราเงินเฟ้อโดยภาพรวมของเศรษฐกิจ
อา
มันเป็นสูงขึ้นของราคาทอง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาการสูงขึ้นของราคามันมาจากหลักการ2อย่างนะครับ1ของขาดกับ2คือต้องการเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองคำที่สูงขึ้นตอนนี้มันมาจากความต้องการเยอะ ความต้องการเยอะเนี่ยมันมาจาก3ทางเลยแหละ1ต้องการเก็งกำไร2ต้องการเอาไปซื้อใส่ประดับ
อืม ครับ
3คือต้องการเอาไปนะครับสะสมความมั่งคั่งเพราะฉะนั้นถ้าดูรายละเอียดของข่าวเนี่ยเห็นว่าช่วงนี้1ธนาคารกลางของแต่ละประเทศซื้อทองคำไปสะสมเพราะทองคำมีแนวโน้มราคาสูงขึ้น
ครับ
2คนเชื่อว่าราคาทองคำจะแพงขึ้นอีกนะครับหลังจากทะลุ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือทะลุ 30,000 บาทซื้อเก็งกำไรละหวังว่าจะซื้อตอนนี้ราคาถูกแล้วไปขายแพงซื้อ 30,000 ขาย 40,000 ซื้อ 40,000 ขาย 50,000 อีกอันก็บางทีถึงเวลาแต่งงานละ
ครับ
ต้องซื้อทองหยองไปมั่นหมายเขาละ
อา
นะตอนนี้รู้สึกเงินเก็บพอมีอยากจะซื้อทองใส่เพื่อจะได้เพื่อนๆเห็นว่าเรามีความมั่งคั่งในตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นคำถามว่าทองคำจะเกี่ยวพันกับเงินเฟ้อไหมไม่ตรง 100% ครับ
อืม
ก่อนที่ผมจะขยายความผมหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะเผื่อจะมีคำถามอื่นแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขยายต่อว่าทำไมทองคำถึงไม่ผูกกับเงินเฟ้อ 100% แต่มีความผูกพันกันบ้างครับ
ผมกำลังคิดถึงในจุดนี้เหมือนกันเพราะว่าบางคนเองเขาอาจจะมีความคิดว่าถ้าติดตามข่าวสารมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็มีหลายนักวิชาการหรือว่ารวมไปถึงนะครับข่าวต่างประเทศต่างๆที่มีการคาดการณ์นะครับว่าทองเนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปถึง50,000เลยนะครับอาจารย์
ครับคือต้องบอกแบบนี้นะคือถ้าผมอธิบายเนี่ยทุกคนจะเข้าใจง่ายเลยถ้าได้เคยเรียนเศรษฐศาสตร์ 101 ซึ่งคงไม่ต้องบอกน้อยผลว่าแนะนำให้สมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยใด
ครับ
ที่จะสอนและเห็นภาพเลยนะพอรู้ไหม
ใช่ครับ ผมกำลังเข้าคอร์สเลยครับใช่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยหรือเปล่าครับ
โอ้โหถูกต้องเลยเงี้ยอันนี้ชัดเจนนะเราจะได้สอนแบบ
ครับ
case study ตรงๆนะอันนี้แบบที่อื่นก็หลายๆที่นะแต่เพราะว่านี่คือต้องเข้าใจเศรษฐศาสตร์101คือการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยที่ผมบอกมันมี2อย่างคือ1ความต้องการซื้อเรื่อยๆ
ครับ อืม
ความต้องการซื้อที่มากขึ้นมันจะมีดีมานด์เพิ่มขึ้นราคาจะแพง อีกอันนึงคือของมันขาดของมันหายไปจากระบบมันเลยทำให้ของแพงเพราะคนเนี่ย ต้องการเท่าเดิมแต่ของมันหายของมันไม่พอนะครับ
ครับ
เช่นภัยแล้ง เกิดภัยแล้งหรือสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่จะขึ้นก่อนคือ ราคาพืชผลทางการเกษตร เช่นข้าวสาลีถูกไหมครับข้าวสาลีเกิดสงครามยูเครนกับรัสเซียส่งไม่ได้
ครับ
ข้าวสาลีเลยขาดจากท้องตลาดไปราคาเลยแพงเกิดภัยแล้งเพราะปลูกข้าวสาลีไม่ได้ข้าวสาลีเลยแพง พอข้าวสาลีแพงนะครับคนก็หันมาซื้อข้าว เอาข้าวไปแทนข้าวสาลีข้าวก็เลยแพงตาม
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องของกลไกทางเศรษฐกิจนะครับถ้าเข้าใจเศรษฐศาสตร์101จะเห็นภาพที่ผมพูดหมดเลย กลับไปที่ทองคำ
ครับ
นะครับคำถามว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันเกิดจาก เงินเฟ้อ2สาเหตุเหมือนกันคือ1มาจากน้ำมันแพง
อืม
วัตถุดิบแพงนะครับมันเลยทำให้ของแพงซึ่งในอดีต 2-3 ปีที่ผ่านมาเงินเฟ้อเกิดจากตรงจุดนั้นทำให้ธนาคารกลางของสหรัฐจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก 0% เป็น 5.5% ตอนนี้นะครับและมีข่าวว่าเขาจะลดประมาณกลางปีมิถุนาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของเขานะครับ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่มันมาจากต้นทุนคำถามว่าต้นทุนสูงขึ้นเนี่ยดอกเบี้ยแพงขึ้นเศรษฐกิจมันจะซึมตัวลง ตรงจุดนี้เนี่ยไม่มีใครต้องการซื้อของละเพราะว่าเงินในกระเป๋ามันหายไป นะครับเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อที่เกิดจากสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยมันไม่มีเหตุผลว่าคนจะไปซื้อทองคำเพราะอะไร
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเฟ้อ บางเรื่องบางเหตุการณ์จึงไม่ได้ผูกพันกับทองคำเพราะว่าถ้าต้นทุนแพงคนไม่มีตังขายของไม่ได้คนขาดเงินคนจะไม่ไปซื้อทอง
ครับ
อันนี้กรณีแบบนี้เนี่ยผมบอกว่าเงินเฟ้อจึงไม่ได้เกี่ยวพันกับราคาทองคำโดยตรง
อ
แต่มาโดยอ้อมื
ม
อย่างนี้ครับหลังจากโควิด ปี 2563-64 และรัสเซียยูเครนสถานการณ์เริ่มคลายลงเศรษฐกิจโลกเริ่มจะกลับมาฟื้นตัว
ครับ
เศรษฐกิจของเอเชียเริ่มมาฟื้นตัวเช่นเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่นสิงคโปร์นะครับมีภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจากช่วงโควิดคนเริ่มมีตังค์ พอคนเริ่มมีตังค์เนี่ยคนก็รู้สึกว่าฉันซื้อทองดีกว่า อันนี้ไม่ผูกกับเงินเฟ้อเลยนะครับ
อืม
ไม่เกี่ยวเลยว่าเงินเฟ้อเป็นยังไงฉันซื้อทองดีกว่า แต่ที่เกี่ยวเงินเฟ้อเพราะว่าเขาบอกว่าอ๋ออนาคตเนี่ยราคาสินค้าจะแพงขึ้นนะเพราะมันมีภาวะเงินเฟ้อ เราซื้อทองคำสะสมมูลค่าดีกว่าซื้อวันนี้ 30,000 ขายตอน 40,000 มันต่อสู้เงินเฟ้อได้เพราะมันเหมือนกับฝากแบงก์คือเรามีผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าราคาข้าวของที่แพงขึ้นที่เรียกว่าเงินเฟ้อ
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยจะผูกพันกับเงินเฟ้อ
ครับ
แต่เหตุการณ์ของทองคำตอนนี้ที่ราคาสูงเนี่ยเนื่องมาจาก3สาเหตุอย่างที่ผมบอกนะ1ธนาคารกลางของทั่วโลกเห็นว่าเมื่อสหรัฐในอนาคตจะลดดอกเบี้ยลงสหรัฐจะมีค่าเงินบาทนะค่าเงินของดอลลาร์จะอ่อนลง ดังนั้นเขาควรจะไปลงทุนอะไรดีล่ะที่มูลค่ามันจะสูงขึ้นอ๋อทองคำนี่ไง
ครับ
จาก 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็น 2,330 ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือจากเงินบาท 30,000 เป็น 40,000 เป็น 50,000 ไอ้ตรงนี้เขาเลยคิดว่างั้นเอาทองมาสะสมดีกว่าธนาคารกลางส่วนใหญ่จะทำแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
สองเนี่ยนักลงทุน บอกว่าเขามีเงินอยู่เนี่ยเขามีเงินสักประมาณล้านบาท เขาลงทุนในหุ้น หุ้นไม่ไปไหนแล้วเพราะหุ้นสหรัฐขึ้นมาเยอะแล้วหุ้นทั่วโลกขึ้นมาเยอะแล้ว เขาจะลงทุนในค่าเงินตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์มันแข็งจะเต็มที่แล้วเขาไปถือดอลลาร์ก็ไม่สนุกละ เขาจะไปลงทุนในน้ำมันสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกมันก็ยังไม่โดดเด่นมากนะครับแม้ว่าเกิดสงครามนะฮะอิสราเอลฮามาสและมีปัญหาอิสราเอลกับอิหร่านหรือรัสเซียยูเครนแต่น้ำมันมันคงเต็มที่อยู่ประมาณ90ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยลงทุนในน้ำมันราคาไม่เพิ่ม มันไม่ได้ผลตอบแทนสูงแต่ซื้อ90ไปขาย95อาจจะไม่เกิดขึ้นซื้อ90 90มันจึงไม่น่าลงทุนเขาเลยบอกว่างั้นเข้าไปลงทุนในทองคำดีกว่า
ครับ อื
ได้ผลตอบแทน
ม
นะสามเศรษฐกิจเนี่ยค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเพราะนั้นเนี่ยเศรษฐีชาวอินเดียที่ยังเติบโตได้อินเดียชอบซื้อทอง
ครับ
เศรษฐีชาวจีนที่พอเห็นว่าเศรษฐกิจยังโตไหวซื้อทองนะครับหรืออุตสาหกรรม นะฮะหลายประเภทเช่นอุตสาหกรรมอัญมณีอุตสาหกรรมต่างๆต้องการเอาทองคำไปผลิตเป็นสินค้าเพื่อขาย
อื
เพราะฉะนั้นนั่นคงเป็นเหตุผลที่ทำไมราคาทองขึ้นไม่ผูกกับเงินเฟ้อเลยนะครับ
ม อื ม
เพราะฉะนั้นการที่เงินเฟ้อสูงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทองคำจะมีราคาสูงครับ
จากที่อาจารย์พูดมาจากสามปัจจัยที่ได้เห็นถึงการนี้ว่าเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งของการที่ทำให้ราคาทองปัจจุบันเนี่ยได้ขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มที่ขยับไปมากหรือว่าลดลงก็ได้นะอาจารย์ซึ่งนอกเหนือจากในส่วนของสภาพเศรษฐกิจทั่วเอเชียทั่วโลกแล้วเนี่ยหลังจากที่มีการที่ประเทศไทยนะครับที่ท่านนายกเองเนี่ยได้ประกาศว่าไตรมาสที่4เนี่ย10,000 บาทเนี่ยมาอย่างแน่นอนอาจารย์ โอ้โห หลายๆคนเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์แล้วก็มีการรอคอยในเงินดิจิตอล10,000 บาทนี้ที่จะมาเข้าอยู่ในระบบ ส่วนตัวอาจารย์เองเนี่ยมองว่าเงิน10,000 บาทนี้สามารถมาช่วยผลักดันในช่องโหว่ที่เราพูดกันมาเมื่อสักครู่ตอนต้นได้ไหมครับอาจารย์
คือเมื่อกี้ที่น้องเอกพลได้โปรยหัวในการถามเนี่ยโอ้โหผมชอบมากเลยนะเสียงตื่นเต้นมากเลยเป็นแบบอารมณ์แบบครื้นเครงมาก
ฮะ <laughs> ครับ
น่าได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยน้องเอกพลเนี่ยน่าจะได้10,000เนี่ยมีอาการตื่นเต้นออกนอกหน้านะพอสมควร
ผมรอคอยเหมือนกันครับอาจารย์
ครับเอางี้ผมเรามาตั้งคำถามชวนคุยกันนะสมมติว่าถ้ามีคนได้กัน10,000คำถามเอาไปทำอะไร
ครับ ครับ
สมมติว่าช่วยเป็นตัวอย่างกับผมหน่อยนะน้องเอกพลช่วยเป็นตัวแทนหน่อยตัวแทนหมู่บ้าน
ครับ
ถามว่าถ้าเอกพลได้นะครับคุณเอกพลได้ 10,000 บาทจะไปทำอะไรบ้าง
ก็ไปซื้อของใช้ครับแล้วก็เหมือนไปซื้อของอุปโภคบริโภคนะครับเข้าบ้านในการที่จะ save ค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปเพราะว่าผมมองจากในส่วนของโครงการหลายๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเป็นกรอบบางอย่างที่จะสามารถใช้เงินตรงนี้เนี่ยซื้อของบางร้านค้าได้แล้วก็ร้านค้าบางร้านค้าเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของของอุปโภคบริโภคของใช้ภายในบ้านแล้วก็รวมไปถึงอาจจะมีร้านอาหารบางร้านที่รับเงินดิจิตอลตรงนี้ครับอาจารย์
โอเคครับอันนี้เป็นตัวแทนหมู่บ้านเนาะ
ครับ
ผมถามคำถามต่อนะ ถ้าจะซื้อเนี่ยของอุปโภคบริโภคจะซื้อจากร้านประเภทไหนเพราะเขาซื้อในอำเภอนะในจังหวัดเนาะ
อืม ครับใช่ครับ
จะซื้อจากร้านประเภทไหนเช่นหนึ่งห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตร้านโชห่วยข้างๆตลาดสดหาบเร่แผงลอย ที่คนที่รับโครงการดิจิทัลแบบนี้นะ
อืม ครับ
จะซื้อของจากไหนครับ
อืมถ้าถามคำถามนี้ผมว่าผมก็ต้องอุดหนุนในเรื่องของ local business นะครับอาจารย์ SME ตัวเล็กๆเนี่ยผมชอบเลยครับ
ครับเห็นไหมเพราะนั้นสังเกตนะครับว่าพอผมตั้งคำถามที่สองเนี่ยจะต่างไปแล้ว
ครับ
ถ้าเราไปอุด คนตัวเล็กคนในท้องถิ่นโชห่วยเงินก็จะสะพัดไปคนกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราไปอุดหนุนอีกที่หนึ่งก็จะสะพัดไปอีกกลุ่มหนึ่ง คำถามต่อมาคือจะซื้อของที่มี ผลิตมาจากเมืองนอกหรือผลิตในเมืองไทย
อ่า
เห็นไหมคำถามก็จะต่างไปอีกนะ
ครับ
ถ้าผลิตจากเมืองนอกใช้วัตถุดิบจากเมืองนอกเยอะเงินตราก็รั่วไหล มันเหมือนกับเราเงินภาษีเนี่ยไปจ่ายให้ชาวต่างชาติได้ประโยชน์อันนี้ผมพูดตามแนวทฤษฎีนะไม่ได้หมายว่าผมจะบอกว่าแนะนำให้ท่านซื้อของแบบไหนนะ
ครับ
แต่พูดตามกรอบนะเดี๋ยวกลายว่าผมแนะนำให้ไปซื้อของจากที่นี่ที่ไม่ใช่นะครับแต่ว่าบอกว่าถ้าเราซื้อของที่ใช้ในท้องถิ่นวัตถุดิบในท้องถิ่นเงินมันจะสะพัดในท้องถิ่นเช่นผมซื้อนะครับสมมติว่าผมบอกว่าผมซื้อข้าวแกงแล้วกัน
ครับ
ผมซื้อเอางี้นะปลาดุกยำปลาดุกฟู นะครับหรือแม้ผมจะซื้อแกงส้มหรือแกงไตปลาซึ่งปรากฏว่าแกงไตปลาอร่อยนะ
ครับ
แกงไตปลาสังเกตไหมฮะหนึ่งผมจะต้องไปซื้อปลามาจากตลาด
อืม
ผมต้องไปซื้อกะทิไปซื้อเครื่องแกงอะไรมาจากตลาดซื้อจากชาวบ้านชาวช่องหมดเลย
ครับ
แต่สมมติถ้าเราเปลี่ยนใหม่บอกว่างั้นผมไปซื้อปลาแซลมอนได้ไหม
อืมได้ครับ
ถูกไหม ยำปลาแซลมอนมันนำเข้ามาจากต่างประเทศอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสังเกตนะครับว่าการใช้จ่ายของแต่ละคนเนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราใช้จ่ายมันจะหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน แต่ผมเปลี่ยนโจทย์ใหม่สมมติมีผมถามมีคนหนึ่งเมื่อกี้
ครับ
ซื้อจากสินค้าอุปโภคบริโภคในพื้นที่นะครับ
ครับ
แต่มีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขามือหนึ่งเนี่ย เขาไปซื้อรถเข็นมาคันหนึ่งสมมตินะ
ครับ
สมมติว่าพอสมควรนะรถเข็นสองเขาไปซื้อหม้อไหกระเทียมมา หม้อไหถ้วยโถโอชานะครับซื้อเสร็จ เขาก็ซื้อไป 7,000 อีก 3,000 เนี่ยเขาไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวซื้อข้าวซื้อกลับมาทำอาหารข้าวแกงขาย
อืม
เชื่อว่ามันต่างกันไหมครับซื้อของบริโภคกับซื้อของไปลงทุน
โอ้โฮต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับอาจารย์มันสามารถต่อยอดในเรื่องของความเป็นอยู่ของตัวเขาเองได้ด้วยครับอาจารย์
ครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่อันแรกก่อนเรากำลังเอาเงินภาษีของประชาชนเพราะมันมาจากฐานเงินกู้นะถ้ารัฐบาลเขาใช้ดิจิทัลวอลเล็ตกู้มา 150,000 จากงบประมาณปี68นะครับ
ครับ
และปี67มันก็งบประมาณขาดดุลเนี่ยก็เอาอาจจะกู้หรือไม่กู้ก็ตาม และใช้เงินของธกส.สมมตินะครับ
ครับ
ใช้เบ็ดเสร็จ 500,000 ล้านบาทมันคือภาษีประชาชนหรือเงินกู้ทั้งสิ้น
อืม
ประชาชนที่ใช้เนี่ยถ้าใช้ในการ สร้างอาชีพให้กับตัวเองเช่นผมไปเรียนการตัดผมเนาะ และผมก็ตั้งเพิงเล็กๆซื้อเก้าอี้มาตั้งเพิงเล็กๆและผมก็ไปซื้ออุปกรณ์ช่างตัดผมมา ผมหาอาชีพได้
อืม
ผมไปเรียนทำเล็บ และผมก็ไปทาเล็บไปหาตลาดไปแล้วไปแหล่งนักท่องเที่ยวเยอะก็ไปทาเล็บให้นักท่องเที่ยว ผมอาจจะ ไปดำเนินการในเรื่องของการซื้อนะครับ อุปกรณ์ทำขนม และทำขนมส่งขาย ผมได้เงิน ซื้ออุปกรณ์และได้เงินซื้อวัตถุดิบ 10,000 บาท ผมเชื่อว่า <coughs> หลายๆคนนะครับแล้วก็รวมทั้งคุณเอกชัยเอง <coughs> ก็จะรู้สึกว่า 10,000 บาทสำหรับคนบางคนเขาตั้งธุรกิจได้ไหม
ได้ครับอาจารย์
ใช่
อืม
<coughs> เพราะนั้นนี่แหละครับ <coughs> Digital Wallet จะมีมรรคผลนิพพาน แค่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่การ คลิกให้ความรู้กับประชาชนเติมประเด็นของการฝึกอาชีพให้เขาได้สร้าง 10,000 บาทไม่ใช่เอามาซื้อของให้หมดไป
ครับ
ซึ่งไม่ได้บอกว่าซื้อไม่ได้นะ แต่จะมีมรรคผลต่อคนเหล่านั้นถ้าเงิน 10,000 บาทเป็นเงินตั้งต้นของการทำธุรกิจครับ
อืมโอ้โฮเหมือนได้นั่งเรียนในคลาสหนึ่งคลาสเลยนะครับอาจารย์จากที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ย
ที่ไหนนะที่ไหนนะจะเหมือนมันนั่งเรียนที่ไหนเอาให้ชัด
ที่ ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เราสอนที่นั่นแหละมหาวิทยาลัยการค้าไทยอย่างนี้แหละครับดีโทเอกสอนหมดสมัครได้เลย
อืม อา ในส่วนของการเรียนการสอนบ้างครับอาจารย์ซึ่งทางถ้าพูดถึงในเรื่องของหลักการเรียนการสอนในปัจจุบันเองมันก็ มีความค่อนข้างที่จะแตกต่างไปจากเมื่ออดีตเยอะมากๆเลย อย่างเช่นอาจารย์พูดมาถึงเรื่องของการลงทุนเนี่ยอาจารย์ บางคนเองเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้มีโน้ตฮาวในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองจะเดินไปยังไงในส่วนของหอการค้าไทยเองเนี่ยได้มีข้อแนะนำอะไรกับตรงนี้ให้กับนักศึกษาบ้างไหมครับ
คือผมคาดว่าสิ่งที่สำคัญนะผมอาจจะพูดถึงกรณีมหาลัยการค้าไทยก่อนนะครับผมเชื่อว่าทุกมหาลัยทำเหมือนกันหมดเราใช้สโลแกนตอนนี้ว่า Dream Come True นะ
ครับ
คือในช่วง3ปีแล้วเนี่ยเราใช้ธีมว่า Follow your dream
อืม
คือคนเราเนี่ย เราจะทำงานและเราจะมีความสุขตลอดชีวิตถ้าเราทำงานที่มันคือสิ่งที่เราเลือกและเป็นความสุขของเรา
ครับ
การหาตัวตนที่เจอมากที่สุดเนี่ยนะครับมันจะดีที่สุดนะเหมือนกับหลายคนถามผมว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยบอกว่าผมดูทำงานเยอะเหลือเกินหลายเรื่องเหลือเกิน
ครับ
แต่ผมบอกกับทุกคนนะผมทำงานเดียวเท่านั้นแหละ คนก็สงสัยว่าผมทำอะไรเพราะเห็นผมทำหลายอย่างบอกอ๋อผมทำงานเรื่องเศรษฐกิจทั้งนั้นแหละ
อืม
เพราะเรื่องทุกเรื่องมันคือเรื่องเศรษฐกิจฮะ
ครับ
และเรื่องทุกเรื่องมันคือการที่ผมเปิดตำราอ่านแต่ตำราผมคือตำราชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงผมไปที่ไหนก็ตามผมมีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ทุกอย่างเลย ผมจะรู้ว่าอ๋อนี่คือเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องธุรกิจนี้นะและมันเกิดอะไรขึ้นบรรยากาศเป็นไงและผมก็มาสอนหนังสือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมทำในสิ่งที่ผมชอบและสิ่งที่ผมรักเพราะเราจึงเชื่อว่าการที่ทำงานตามฝันเนี่ยให้
อืม
นักศึกษาได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองลองผิดลองถูกได้เรียนรู้ ทำให้เราเองมหาลัยการค้าไทยเนี่ยเราจะมีหลักสูตรหนึ่งซึ่งให้นักศึกษาเนี่ยได้ลงทะเบียนคือคำว่า Design Your Life
ครับ
Designing Your Life คือคุณจะต้องวางอนาคตของคุณซึ่งเราเอาแนวคิดมาจากสแตนฟอร์ดนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ปี1ปี2ปี3เนี่ยเราจะวางอนาคตของเราว่าปลายทางชีวิตของเราไปอยู่จุดไหนและก็ร่าง ทางเดินของชีวิตแล้วก็ดำเนินการไปตามนั้นและเราก็จะทำให้เกิด Dream come true เพราะนั้นเนี่ยเวทีของมหาลัยก็ต้องเปิดกว้างว่านักศึกษาจะได้ลองผิดลองถูกผมอยากเป็นนักร้อง นะครับก็มีเวทีประกวดร้องเพลงนะ
ครับ
ผมอยากจะเต้น cover dance ผมมีกระจกให้ซ้อมตลอดเวลาเลยที่มหาลัยการค้าไทย ผมอยากจะทำธุรกิจเรามี pitching competition และท้ายสุดส่งไปประกวดที่ต่างประเทศและ
อืม
pitching competition ไม่ใช่อยู่ที่คณะนะเป็นส่วนกลางของมหาลัย
ครับ
นะครับและตอนนี้เราก็เปิดแนวทางว่าเราเป็น AI University AIUTC ก็คือเราจะให้นักศึกษาเนี่ย เรียนโดยใช้ AI เป็นหลัก
ครับ
แจก iPad โดยที่ iPad ที่เราแจกเด็กปีหนึ่งได้ iPad ทุกคนนะครับเพราะทุกชั้นปีได้ iPad หมดและนักศึกษามหาวิทยาลัยไทยจะได้นะครับ Canva Pro ติด iPad ไป
อื ม
Canva Pro คือโปรแกรมที่ทำ Presentation แนวใหม่แต่ใช้ AI เพราะ Canva ทั่วไปอาจจะมี AI เยอะ แต่ Canva Pro มี
ครับ
AI ขณะเดียวกันเองเนี่ยเราโปรแกรมนะครับร่วมกับ partner เราคือ Microsoft เพราะ Microsoft ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น Copilot Pro ก็จะมี AI อีก
อืม
เพราะเนี่ยเขาก็จะได้ลองเรียนรู้ลองผิดลองถูกเข้าใจ AI มีเวทีประกวดมีเวทีในการขายของมีเวทีในการที่ไปฝึกงานเพราะเราจะเริ่มต้นให้ปี1ปี2ฝึกงานทันทีคุณจะรู้จักตัวตนจริงว่าอยากเรียนอีเวนต์ลองไปทำอีเวนต์ดูชอบไหม
ครับ
เด็กปี3ไปฝังตัวกับ organizer จริงๆเขาจะรู้ว่าตัวเขาเป็นยังไงนะครับหรือว่านิเทศศาสตร์ก็ให้ทำหนังเรามี station UT Station ให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นผู้ประกาศข่าวเอง เขียนสคริปต์เองถ่ายทำเองอันนี้คือเวทีที่เราเป็น practice university นะ
ครับ
เพื่อให้เขาได้ฝึก เองทำเองเจ็บเองล้มเองสำเร็จเองยิ้มเองร้องไห้เอง และลุกไปพร้อมๆกับเพื่อนกับครูบาอาจารย์
อืม
ประมาณนี้
ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเองเนี่ยควรให้ความสำคัญในเรื่องของการวางแผนอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อสักครู่การวางแผนอนาคตอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าถ้าหากเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมีสิ่งที่เราต้องการที่จะทำโดยภายใต้ของกรอบแล้วก็ความคิดบางอย่างที่จะมีผู้ให้ความช่วยเหลือหรือผู้ที่ให้คำแนะนำนะครับในรั้วมหาลัยซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่มีคุณค่าและก็มีประโยชน์ต่อเราในอนาคตอย่างแน่นอนขอให้อาจารย์พูดอีกสักหนึ่งครั้งนะครับว่าที่ไหนนะครับที่อาจารย์พูดข้อมูลมาเมื่อสักครู่นี้เราสามารถหาได้ที่ไหนนะครับอาจารย์
ผมเชื่อว่าผมคงไม่กล้าพูดเองว่าที่ไหนแต่ว่าผมฟังว่าน้องเอกพลบอกว่าไปศึกษาหาความรู้ได้ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ครับ
ที่อยู่ใกล้ๆวิภาวดีรังสิตเดินทางง่าย
ครับ
สอนเป็นกันเองอยู่กันด้วยความรักแบบครอบครัวใช่ไหมที่นี่ใช่ไหมที่รู้สึกว่าคุ้นๆอยู่เราพูดกันตลอดทั้งรายการนะประมาณนั้นแหละฮะ
ใช่ครับอาจารย์น่าจะเป็นที่เดียวกันเลยครับที่ผมได้มีการพูดไปเมื่อสักครู่นะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่มาร่วมพูดคุยและก็ให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ ครับ ครับขอบคุณมากครับและสุดท้ายก็คือสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับมีความสุขมากๆกับวันสงกรานต์ที่เราชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันขนาดนี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยคุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้นะครับผ่านทางช่องทาง
สวัสดีครับ
YouTube Rtarf Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมี ณ ชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย